สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิวแท็บเล็ตสเปคครบเครื่องในราคาประหยัด หาใช้เอาไปแล้วไม่ผิดหวังแบตอึดจอคมชัดดูหนังเล่นเกมฟังเพลงลำโพงมีมาให้ทั้ง 4 ตัวดังให้บ้านสนั่นกันไปข้าง หรือจะมีไว้ให้ลูกหลานใช้เรียนใช้รู้กับ Redmi Pad 2 นี่คือสิ่งที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่าครับ มาทำความรู้จักไปพร้อมๆกัน สีที่อยู่ในคลิปมีชื่อว่า Graphite Grey กับอีกสีหนึ่งสวยเด่นเห็นมาแต่ไกล Mint Green ครับ วัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นแบบโลหะ Unibody เป็นชิ้นเดียวทั้งองค์ประกอบเลยครับ เพราะฉะนั้นใช้งานแล้วมันจะถึกทนเป็นพิเศษ เครื่องเนี่ยมีความหนาประมาณสัก 7.36 มิลลิเมตร น้ำหนักเครื่องรวมๆกันแล้วคือ 510 กรัมนะครับ ขนาดประมาณนี้น้ำหนักประมาณนี้พกไปไหนก็สะดวกดีเหมือนกัน โดยที่เวลาเราใช้งานนะครับตำแหน่งลำโพงจะติดตั้งไว้ที่ซ้ายมือกับขวามือพอดีแบบเป๊ะๆตามนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาอุ้งมือไปปิดไว้อยู่ตรงช่องตรงนี้ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งอีกสักนิดนึง หรือไปหาขาตั้งที่วางไว้กับโต๊ะก็ดีครับ ยกตัวอย่างอันเนี้ยผมไม่ได้มาขายของนะ แต่แค่กำลังจะโชว์ให้เห็นว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยจิ้มและ touch และเล่นเกมตำแหน่งของลำโพงมันจะได้เปิดโล่งและเสียงมันก็จะได้ลั่นออกมาง่ายนะครับ ในด้านของซอฟต์แวร์การจัดการเสียงเนี่ยรองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังสามารถปรับแต่ง EQ ได้ตามใจเลยแหละ ว่าอยากจะได้เสียงประมาณนี้เน้นแหลมหน่อย เน้นเสียงกลางหน่อย เน้นเสียงเบสหน่อยอันนี้ปรับตั้งได้ครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์จัดการเสียงของ Redmi เขาเก่งอยู่แล้ว เริ่มจากบริเวณขวามือเมื่อคุณถือเครื่องเป็นแนวตั้ง ด้านข้างกันนะครับจะเป็นจุดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่คือรูไมโครโฟน แต่มันมีตำแหน่งใกล้ๆกันเป็นรูกลมๆเช่นเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่ไมโครโฟนครับเป็นช่องสำหรับใช้จิ้มถาดซิมออกมา ซึ่งที่ผมพูดคำว่าถาดซิมถาดซิมถาดซิมเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ถาดซิมครับมันเป็นถาดสำหรับเก็บ micro SD card เท่านั้นเลยครับ Redmi Pad 2 เนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่น Wi-Fi เท่านั้น ไม่รองรับ 4G ไม่รองรับ 5G ไม่รองรับ cellular พูดง่ายๆ เราจะต้องแชร์ Hotspot มาหรือเชื่อมต่อ Wi-Fi ณสถานที่นั้นเท่านั้นครับ เราย้อนกลับมาฝั่งที่มีลำโพง ฝั่งนี้เนี่ยจะมีเป็นโลโก้ Dolby Atmos เขียนเอาไว้ ที่เราจะพูดถึงกันนี่เลย มันคือปุ่มในการล็อกหน้าจอนะครับ เป็นปุ่มกดดีไซน์ออกมาค่อนข้างตื้นเขินไปนิด คราวนี้มาดูขวามือของตัวเครื่องบ้างครับฝั่งนี้จะประกอบไปด้วยลำโพงพูดไปแล้ว แต่สิ่งที่ยังไม่ได้บอกรายละเอียด คือเขารองรับรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรหรือว่าเป็นพอร์ต mini jack นั่นเองนะครับ ใครที่ยังใช้หูฟังแบบสายอยู่มาเสียบได้จากอันนี้ แต่ว่าในกล่องเนี่ยที่ว่าเบลเลอร์เบลเริ่มเทิมเนี่ยด้านในไม่ได้มีหูฟังแบบสายแถมให้นะครับ ต้องไปหาซื้อกันเอง ด้านข้างกันจะเป็นพอร์ตชาร์จ USB Type C ในกล่องนี้ มีสายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จให้ครบถ้วนเลย เขาจะเขียนว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จไว 15 วัตต์ใช่ไหมครับ แต่ว่าตามสเปคของแท็บเล็ต Redmi Pad 2 เนี่ยเขารองรับการชาร์จเร็วเต็มที่คือ 18 วัตต์ หน้าจอที่คุณกำลังเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมตัดสลับมาเป็นกล้องด้านนี้ โบ๊ะนี่เลยครับ ภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ย มันคือหน้าจอที่เป็น panel LCD เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานจริงแล้วเราอาจจะถือเครื่องมุมมองด้านข้างเล็กๆน้อยๆจะสังเกตว่าสีสันมันมีความแบบเปลี่ยนแปลงไปจากมุมมองตรงๆ มองตรงๆ คือสีสวยสด เป็นสีฟ้าชมพูม่วง สวยเลยครับ แต่บิดเอียงนิดนึง สีมันจะ drop ลงมา พร้อมกับความสว่างก็จะ drop ลงมาด้วย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าราคาประหยัดจริงครับ แต่แลกมากับมุมมองหน้าจอเนี่ยอาจจะแบบบีบแคบลงมาหน่อย เพราะฉะนั้นเน้นใช้งานกับการมองหน้าจอตรงๆ จะดีที่สุด สีสันจะเด่นและคมชัดมากที่สุดนั่นเอง ขนาดหน้าจอของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 11 นิ้วเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็รองรับ resolution หรือการแสดงผลคมชัดสุดที่ 2.5K หรือว่า 2560 คูณ 1,600 พิกเซล การแสดงผลของเขาเนี่ยเป็นสัดส่วน 16:9 นะครับ ใครที่ชอบดูคลิป YouTube ดูหนังใน Netflix หรือว่าสตรีมมิ่งจากหลาย ๆ เจ้าเนี่ย เราจะไม่เห็นขอบดำจากการแสดงผลบนหน้าจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูคลิปดูหนังได้เต็มขอบจอสุด ๆ แท็บเล็ตจอใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ยตอบสนอง refresh rate สูงสุด 90 Hz นะครับ ใครจะเอาไปเล่นเกม อันนี้ก็คือเหมาะเลย แต่ต้องดูด้วยนะเกมนั้นมันรองรับ 90 Hz หรือเปล่า ความสว่างสูงสุดนะครับเทียบเท่ากับจอโน้ตบุ๊กทั่ว ๆ ไป ที่เราใช้ในปัจจุบันเลยตัวเลขอยู่ที่ 600 nit ถ้าเอาไปใช้นอกบ้านก็อาจจะต้องแบบหลบมุมหลบเงา หรือหาอะไรมาบังจอไว้อย่างเล็กน้อย เพื่อที่จะมองเห็นว่าจอนั้นกำลังแสดงผลอะไรอยู่นั่นเองนะครับ ในที่นี้ด้วยความที่ว่าเป็น panel จอแบบ LCD ครับ สามารถเปิดหน้าจอได้จนกว่าคุณจะมากดล็อกจอด้วยตัวเอง เปิดอะไรคาเอาไว้นานๆ เช่น รูปภาพ อยากจะให้หน้าจอมันติดตลอดเวลา ไม่ใช่จำเป็นจะต้องตั้งเวลา 15 นาทีแล้วเดี๋ยวมันดับ เราจะต้องมากดเปิดใหม่ เรื่องถัดไปนะครับที่เราจะพูดถึงผมขอข้ามไปถึงสิ่งที่ได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับคนที่อยู่ในจักรวาลเสี่ยวหมี่กันบ้างดีกว่าครับ ถึงแม้ว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้จะเป็นชื่อ Redmi Pad 2 ใช่ไหม แต่ว่าเขาก็มีความเชื่อมโยงกันครับ เป็นแบรนด์แม่แบรนด์ลูกอะไรกัน ไม่ว่าจะเป็น Redmi Xiaomi Poco อะไรประมาณนี้ เขาจะใช้ซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Xiaomi Hyper OS 2 ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คืออยากให้ทุกท่านมาลองดูตั้งค่าตรงนี้ครับ แนะนำว่าให้เปิดการเชื่อมต่อโครงข่ายเสี่ยวมี่เอาไว้ ในด้านคำสั่ง clipboard ในด้านคำสั่งแจ้งเตือนเนี่ยให้คุณเปิดทุกอย่างเอาไว้ หากว่ามือถือของคุณอยู่ในจักรวาลเสี่ยวมี่ Redmi Poco อะไรประมาณนี้ เช็คให้ดีนะครับว่าจะต้องไปซอฟต์แวร์เสี่ยวมี่ Hyper OS 2 เพราะเวลาเราคัดลอกข้อความคัดลอกรูปภาพ clipboard เนี่ยเราสามารถโยงไปยังอุปกรณ์แท็บเล็ตที่มีชื่อว่า Redmi Pad 2 ได้โดยที่ไม่ต้องต่อสาย ได้โดยที่ไม่ต้องโอนผ่านบลูทูธหรือโอนผ่าน Wi-Fi ตรงๆ โยนมันเหมือนเป็นเวทมนต์ได้เลยครับ ซึ่งสิ่งนี้ใส่เข้ามาแล้วในแท็บเล็ตราคาย่อมเยารุ่นที่เรากำลังพูดถึงอยู่ แต่ว่าฟังก์ชันการเชื่อมต่อระหว่างกันในที่นี้เนี่ยไม่ได้รองรับการแชร์หน้าจอมือถือในตัวแท็บเล็ตนะครับ แต่สำหรับฟังก์ชันที่ทำได้แน่ ๆ นั่นคือรองรับในการคัดลอก clipboard Copy อะไรสักอย่างหนึ่งจากหน้าจอมือถือ สามารถไปกดคำสั่งวางในฝั่งของแท็บเล็ตได้แบบเรียลไทม์ในที่นี้เนี่ยเขารองรับการใช้งานคู่กับ Redmi Smart Pen ครับ ซึ่งในชุดในเซ็ตราคาที่ผมจะบอกไว้ตอนท้ายคลิปเนี่ยไม่ได้แถมปากกานี้ไปให้นะครับ คือคุณต้องซื้อเพิ่มเอาเอง ราคาอยู่ที่ประมาณขาดบาทหนึ่ง2,000 การที่เรามีปากกาเนี่ยเราสามารถใช้ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการขีดขีดเขียนเขียนออกแบบลายเส้นต่างๆนะครับ การใช้เซ็นเอกสาร การที่เราจะลงสีงานดีไซน์นู่นนี่นั่น อยากจะวงกลม อยากจะขีดเส้นใต้ตรงนี้ไฮไลท์เป็นพิเศษ ปากกาเนี่ยมันจะแม่นยำมากๆ และทุกวันนี้เนี่ยคนซื้อแท็บเล็ตไป เพื่อใช้ตัดต่อด้วย CapCut หรือแอปพลิเคชันใดก็ตาม ที่ทุกวันนี้ก็ใช้ง่ายแสนง่ายเนี่ยต้องมีเลยปากการาคาไม่แพงซื้อเพิ่มอีกนิดเดียวสำหรับใครที่ต้องการปากกาที่สามารถลงน้ำหนักในการขีดเขียนได้ ขีดเส้นลากเบาๆ ก็จะเป็นเส้นบางๆ ในตัวจอแท็บเล็ตหรือจะลงน้ำหนักเข้าไปเพิ่มเพื่อให้เส้นมีความหนามากขึ้นสำหรับ Redmi Smart Pen รองรับคำสั่งหนักเบาของการขีดเขียนลงไปที่จอแท็บเล็ตแต่จากการที่ได้ใช้งานแล้วเราพบว่าตัวหน้าจอแท็บเล็ตนั้นไม่รองรับในการวางมือลงไปที่หน้าจอเพื่อขีดเขียน เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานปากกาอาจจะต้องถือปลายปากกาให้จรดหน้าจออย่างเดียวพอสำหรับฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เราพบเจอได้บ่อยก็คือวิธีในการเก็บปากกากับแท็บเล็ตหลาย ๆ รุ่น เมื่อเราเอา Redmi Smart Pen เนี่ยไปลองแตะแตะแนบแนบขอบด้านข้างตัวเครื่องทุกฝั่งพบว่าเขาไม่ได้ใส่แม่เหล็กมาให้เราเก็บปากกาได้ด้วยวิธีนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็อาจจะต้องซื้อเคสเพิ่มเติม และจะต้องเป็นเคสที่มีช่องเก็บปากการองรับมาด้วยตั้งแต่แรก ถึงแม้ว่านี่จะเป็นแท็บเล็ตในราคาย่อมเยานะครับ แต่ว่าฟังก์ชันหนึ่งที่หลาย ๆ คนชอบใช้สำหรับคนที่ทำธุรกิจก็จะชอบมาก เพราะว่าทำแอปพลิเคชัน Line ให้มี 2 ID ได้นะครับ เข้ามาที่คำว่าแอป แล้วก็ตามด้วยแอปโคลนนะครับ รองรับเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Netflix Booking.com ก็มา Mi Home ก็มี Spotify Line Facebook Messenger รวมถึงแอปอื่น ๆ นะครับ ก็จะขึ้นที่รายชื่อตรงนี้ สามารถจะคลิกปุ๊บ และได้เป็นแอปพลิเคชันเสมือนเร็วมาก ๆ คราวนี้เรามาดูฟังก์ชันยิบยิบย่อย ๆ นะครับ ที่มีมาให้และก็อยากจะบอกว่ามันทำได้นะครับ Redmi Pad 2 เนี่ย มี Google Gemini Live โต้ตอบได้เลยทันทีนะครับ อยากให้หาอยากให้ปรึกษาอะไรบางอย่างเนี่ย คุยกับเขาไปได้เลยครับ และสามารถจะเปลี่ยนรูปแบบเสียงได้ด้วย จะเป็นเสียงผู้ชาย จะเป็นเสียงผู้หญิงใช้งานได้ครับ
ฉันเป็นผู้ช่วยที่สามารถพูดคุยกับคุณได้เหมือนเพื่อนคนหนึ่งเลยค่ะ คุณสามารถถามคำถาม หรือขอความช่วยเหลือได้เสมอนะคะ Redmi Pad 2 มีจุดเด่นอยู่ที่หน้าจอใหญ่ 11 นิ้ว ความละเอียด 2.5K พร้อมลำโพง 4 ตัวระบบเสียง Dolby Atmos
ช่วยหาข้อมูลหน่อยสิว่าอะแดปเตอร์แบบนี้เนี่ยมันใช้กับแท็บเล็ตได้หรือเปล่า
อะแดปเตอร์ที่คุณถืออยู่สามารถใช้กับแท็บเล็ตได้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าอะแดปเตอร์มีกำลังไฟที่แท็บเล็ตต้องการ
คุณพอจะรู้จักน้ำดื่มยี่ห้อนี้ไหมอะว่ามันคือยี่ห้ออะไร แล้วมีขายที่ไหนบ้าง
น้ำดื่มที่คุณถืออยู่คือ สิงห์ค่ะ เป็นแบรนด์น้ำดื่มที่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทย คุณหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่น่าเชื่อว่าแท็บเล็ตในราคาแค่นี้ได้ Gemini Live แล้ว โอ้ very good วิธีในการแบ่ง 2 หน้าจอนะครับ ง่ายมาก ๆ เลย วิธีการก็คือไปที่ Recent App ก่อน แอปพลิเคชันไหนที่รองรับนะครับ ก็จะเด้งเป็น Pop up ให้เราสามารถเลือกได้ว่าจะแบ่งจอหรือว่าจะขึ้นเป็นหน้าต่างลอยนะครับ ถ้าเกิดแอปไหนไม่รองรับก็จะเป็นสีเทาที่ไม่สามารถกดได้ ยกตัวอย่างคือแอปตั้งค่านั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราลองแบ่ง 2 หน้าจอให้ดู Google Gemini ฝั่งซ้ายครับ Google Chrome ฝั่งขวาครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ 2 หน้าต่างในการใช้งานแบบ Multi Window แล้วนะครับ อยากจะปรับสัดส่วนจอเล็กจอใหญ่ลองทำให้ดูครับ เวลาที่เราต้องการจะ adjust มันปรับตั้งค่ามันเนี่ยมันอาจจะรอโหลดนิดนึงอะนะนิดนึงรอแป๊บหนึ่งประมาณสักวินาทีกว่าๆเห็นไหมมันจะติดหน้าต่างขาวอยู่ คราวนี้เราก็สามารถฝั่งหนึ่งใช้ AI ในการปรึกษาพูดคุยได้เลยโคตรสะดวกมากๆ คราวนี้มาดูวิธีในการทำเป็นหน้าต่างลอยนะครับหรือว่า Pop up เราคลิกค้างเอาไว้กับแอปที่เราต้องการ และก็กดสัญลักษณ์ตรงกลางนะครับที่เป็นลำดับที่ 2 เพียงเท่านี้หน้าต่างลอยตรงนี้ก็สามารถจะปรับให้ไปลอยตำแหน่งไหนก็ได้ครับ คลิกจุด 3 จุดตรงนี้เป็นคำสั่งอะไรหรือเปล่านี่เลย เป็นการแบ่ง 2 จอฝั่งซ้าย แบ่ง 2 จอฝั่งขวา หรือแม้แต่จะปิดหน้าต่าง วิธีการแบ่งจอครบถ้วนเหมือนกับสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่เลย เอาล่ะเรื่องถัดมาครับ วิธีการแคปหน้าจอดีกว่า 3 นิ้วลากลงมาทำได้ไหมทำได้ครับ คราวนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่ารองรับการแคปหน้าจอแนวยาวหรือเปล่า 3 นิ้วลากลงมาครับ ได้ไหมเอ่ย ไม่มีตัวเลือกใด ๆ ตอนนี้เราใช้หน้าจอแนวนอนอยู่ เราลองเปลี่ยนเป็นแนวตั้งครับ อ่ะ ลองแคปจอเหมือนเดิมป้าบเขาให้ ไม่ได้มีตัวเลือกให้เรากดเพิ่ม เพราะฉะนั้นสรุปได้ง่ายๆว่า Redmi Pad 2 ไม่สามารถแคปหน้าจอแนวยาวแบบเลื่อนอัตโนมัติแบบที่เราเห็นอยู่ในรุ่นก่อนหน้านี้ได้นั่นเองนะ เอาล่ะเรื่องถัดมาอยากรู้เช่นกันครับ สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ไหม เรามากันที่shortcut กดค้างเอาไว้ ตั้งค่าได้เลยเร็วมาก ไม่จำเป็นต้องไปกดอ้อมโลกจากการตั้งค่าหลักนะครับ เราสามารถได้วิดีโอหน้าจอละเอียดสุดคือ 1080p ครับ แต่อาจจะไม่ใช่ 16:9 แบบเป๊ะๆนะครับ จะมีขอบจออยู่เล็กน้อย bitrate เลือกเป็น 32 เมกจากโรงงานเอาไว้นะครับ การตั้งค่าแนวตั้งแนวนอนเลือกเป็นอัตโนมัติไว้ก็ดี เพราะว่าเขาจะรู้ว่าเราเอียงเครื่องอยู่หรือเปล่า เอาละแหล่งที่มาของเสียงทำได้ 4 รูปแบบคือปิดไมค์ไปเลยก็ได้ หรือจะใช้เสียงจากไมโครโฟนอย่างเดียวอ่ะหรือใครอยากจะเอาเสียงจากระบบอย่างเดียวยกตัวอย่างเสียงเกมเสียงจากแอปอะไรเงี้ยแล้วปิดท้ายครับ ใช้เสียงจากไมค์และเสียงจากเกม เพราะฉะนั้นมันจะ work มากสำหรับใครที่ทำวิดีโอสอนใช้แอป สอนตัดต่อ สอนเล่นเกม หรือว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการโชว์ skill นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีทั้งเสียงเกมแล้วก็เสียงพากย์เข้าไปในเวลาเดียวกัน ไม่ต้องไปตัดต่อแยก layer เสียงให้มันวุ่นวาย เอาล่ะคราวนี้เราจะเข้าสู่เรื่องความเร็วแรงจากสเปคที่เขาให้มานะครับ ผมเปรยเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่านี่คือราคาที่จับต้องง่าย มันจะง่ายเกินไปจนเครื่องไม่แรงหรือเปล่า เอาละเรามารู้กันว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G100 Ultra ครับ ซึ่งใช้สถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตร สเปคตัวนี้เนี่ยจะเป็นอันเดียวกับที่อยู่ใน Redmi Note 14 Pro เลยครับ ซึ่งในด้านของการใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไปการเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลสมสเปคครับ สลับการใช้งานหลากหลายแอปพร้อมกันได้ทำได้แบบราบรื่นนะครับ เราจะพามาดูการตั้งค่าส่วนขยายหน่วยความจำหน่อย ค่าโรงงานเขาตั้งแบบปิดเอาไว้นะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนเองได้อ่ะเลือกขยายแรมเป็น6 จิกและกด reboot รอบหนึ่ง บงบัง เอาล่ะเมื่อเราเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรากลับไปที่การตั้งค่าครับ เลื่อนลงมาด้านล่างๆหน่อยอาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะเพิ่งเปิดเครื่องอ่ะเราไปกันต่อที่ส่วนขยายหน่วยความจำเช็คให้ดีครับว่าส่วนขยายแรมจะต้องเปิดเต็ม max เอาไว้ และหลังจากนี้คุณใช้งานไปเต็มที่ด้วยความเป็นแท็บเล็ตเราอาจจะมี recent app เยอะมาก recent app คือหน้าแบบเนี้ยแล้วมันมีรายชื่อแอปเต็มไปหมดเป็น 10 แอป 20 แอป รุ่นนี้ก็จะตอบสนองได้เร็วขึ้นหากคุณมาเปิดเพิ่มแรมด้วยตัวซอฟต์แวร์ที่ผมสาธิตไว้เมื่อกี้ครับ ในด้านของ GPU นะครับ หรือว่าตัวประมวลผลกราฟิก เขาใช้สเปคเป็น Mali G57 MC2 และตั้งแต่ที่ผมพูดมา ผมจะขึ้นเป็นคะแนน Benchmark ครับ ไม่ว่าจะเป็น Antutu Benchmark นะครับ Geekbench 6 และปิดท้ายด้วย 3D Mark ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ คุณสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟนได้เลย เพราะว่าสเปคนี้เทียบกับสมาร์ทโฟนแล้วสูสีกัน เมื่อกี้ผมเอ่ยไปแล้วรุ่นหนึ่งลองเอาไปเทียบดูดิคะแนนเป็นยังไงห่างกันเท่าไหร่ หลายๆคนคาดหวังว่าจะได้เป็น Wi-Fi 2 ย่านความถี่ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้ครับ 2.4 GHz ก็ใช้งานได้ 5 GHz ก็ใช้งานได้ ในด้านของแรมรอมหลอมแหลมเนี่ยเขาก็มีมาให้ 2 ตัวเลือกนะครับ รุ่นที่เรากำลังรีวิวอยู่เนี่ยจะเป็นแรม 6 และพื้นที่เก็บข้อมูล 128 กิกครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับใครที่อยากจะได้ความแรงมากกว่านี้ พื้นที่เก็บข้อมูลเยอะกว่านี้ก็เลือกเป็นแรม 8 รอม 256 ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกไปตั้งแต่ตอนที่ดูดีไซน์รอบเครื่องว่าเขามีช่องสำหรับเพิ่ม Memory Card ใช่ไหม เราสามารถเพิ่ม Micro SD card สูงสุด2เทราไบต์หรือว่า 2,000 กิกเยอะพอไหมครับ แต่นั้นต้องซื้อเพิ่มเอาเองนะ ไม่ได้มีแถมไม่ได้มีแจกให้ ในด้านของ Android นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน15 แล้วผมเช็คให้ดูแล้วกัน ในฝั่งของเวอร์ชัน OS เนี่ย จะเป็นเวอร์ชันนี้ 2.0.103.0 นะครับ เป็นเวอร์ชันที่เรากำลังรีวิวอยู่นั่นเอง และเรื่องหนึ่งเลยนะครับสำหรับแท็บเล็ตเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นหัวข้อนี้เลยครับ แต่เขาก็ยังสามารถจะทำได้นะครับ นั่นก็คือกล้องที่ให้มานะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล สามารถจะถ่ายอะไรทั่ว ๆ ไปได้ แต่ไม่ได้เป็นเรื่องหลักที่เราจะไปคาดหวังกันนะครับ เพราะว่าโหมดในการถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีเพียงแค่รูปภาพธรรมดา และก็ข้ามไปยังโหมดวิดีโอเลยนะครับ ไม่ได้มีโหมดบุคคล ไม่ได้เป็นโหมดอาหาร ไม่ได้มีโหมดสำหรับการถ่ายสัตว์สิ่งของอะไรประมาณนี้แยกออกมานะครับ จะเป็นเพียงแค่ simple simple สำหรับกล้องหน้านะครับ เราพามาดูดีไซน์หน่อยดีกว่า เวลาแสดงผลเนี่ยเขาจะไม่ได้มีรอยบาก เขาจะไม่ได้มีเป็น notch เขาไม่ได้มีจุดดำๆบังการแสดงผลของหน้าจอเอาไว้นะครับ เพราะว่ามีการซ่อนดีไซน์กล้องหน้าเอาไว้ใน bezel ขอบจออยู่แล้วนะครับ จะไม่ได้มาบังการแสดงผลอันนี้สบายใจได้ใครที่ชอบดูหนัง ชอบแบบเล่นเกมเต็มเต็มตาเต็มจอ รุ่นนี้แสดงผลชัดเจนแจ่มแจ้งเต็มกรอบครับ ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะ ยืนยันตัวตนได้อยู่นะครับ สแกน QR code ถือบัตรอะไรอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปเข้าแอปทำได้ครับ แต่คาดหวังว่าจะเป็นกล้องหน้าแบบ beauty สวยๆ เลิศปังอลังการ อันนั้นไม่ใช่หัวข้อหลักสำหรับแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ ในด้านงานวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังกล้องหน้าจะถ่ายได้ความละเอียด 1080p 30 เฟรมครับ ไว้ใช้ในการถ่ายคลิปแบบทั่วไปสำหรับใครนะครับที่ขยับ up class ตัวเองมาเป็นผู้ปกครองแล้วนะฮะ มีลูกมีหลานให้ได้ดูแลเนี่ย ถ้าเรากำลังหาแท็บเล็ตสักรุ่นหนึ่งสักเครื่องหนึ่งเอามาให้เขาได้เรียนรู้เนี่ย ตัวแอปพลิเคชันก็มีผลนะครับต่อการเอาไปใช้งาน ไม่ใช่ว่าซื้อแท็บเล็ตมาแล้วก็อ่ะลูกเอาไปเปิด YouTube ดูอ่ะลูกเอาไปไปเปิด Netflix ดูผมว่ามันไม่ใช่แท็บเล็ตสำหรับการเรียนรู้ครับ เพราะฉะนั้นมันมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่มีการ pre-install มาแล้ว มีการติดตั้งมาจากโรงงาน แอปนี้มีชื่อว่า BKids แล้วก็ตามด้วยคำว่า coloring เป็นแอปพลิเคชันวาดภาพที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวครับ ให้มีความสนุกกับลูกๆ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะไปพร้อมๆกัน ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยคุณสามารถใช้งานได้ฟรีเป็นสิทธิ์ VIP 1 เดือนเลยครับ หลังจากนั้นก็อาจจะต้องแบบ in app purchase ไง อาจจะต้องแบบจ่ายเพิ่มนิดนึง เพราะว่าเป็นแอปเฉพาะทางตอนนี้มันไม่ใช่แอปฟรี และย้อนกลับมาครับ ด้วยความเป็นแท็บเล็ตแอปพลิเคชันตอบสนองเกี่ยวกับงานออกแบบงานศิลปะสำหรับเด็กๆ เพราะฉะนั้นครับ เนี่ยฮะคุณก็ยังจำเป็นจะต้องมีย้ำอีกทีปากกานี้สำคัญมากครับสำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่ครับด้วยความที่ว่าเป็นแท็บเล็ตจอใหญ่ขนาดเครื่องก็ใหญ่เขามีพื้นที่ให้ใส่แบตเตอรี่ก้อนเบิ่มเทิมนะครับเพราะฉะนั้นหมดกังวลเรื่องการใช้งานอยู่แล้วแบตหมดระหว่างวันครับเพราะว่าความจุแบต 9,000 มิลลิแอมชูมือยังไงดีไม่ค่อยชินเลยตัวเลขนี้ปกติในมือถือก็ 5,000 มิลลิแอมบางรุ่นทุกวันนี้ก็ขยับมาเป็น 6,000 กว่ามิลลิแอมแต่แท็บเล็ต 9,000 มิลลิแอมครับเอาเป็นว่าใช้งานเพลินๆลืมคืนลืมวันกันเลยทีเดียวรองรับการชาร์จเร็วย้ำอีกทีครับจริงๆรองรับเต็มที่ 18 วัตต์แต่อะแดปเตอร์ที่ให้มาในกล่องให้มา 15 วัตต์ครับเพราะฉะนั้นแฮชแท็กพร้อมชาร์จพร้อมใช้ก็ยังคงต้องพูดให้ฟังอยู่ว่ารุ่นนี้แกะกล่องออกมาใช้งานได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วเอาล่ะเรามาสรุปเรื่องของราคากันครับสำหรับรุ่นที่เป็นแรม 6 ROM 128 ที่เราบอกเอาไว้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะเขาขายอยู่ที่ 5,999 บาทครับราคาเท่านี้เนี่ยถ้าไปซื้อเป็นสมาร์ทโฟนเราก็รู้อยู่แล้วว่าจอมันได้แค่นั้น 6.78 นิ้ว 6.65 นิ้วอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งหน้าจอมันทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะแถมยังใช้งานคู่กับปากกาจริงๆไม่ได้อีกงานออกแบบอะไรวาดรูปลงสีไม่ตอบสนองเพราะฉะนั้นถ้าเราจำเป็นต้องใช้งานเหล่านั้นขยับมาเป็นแท็บเล็ตดีกว่าราคาไม่ห่างกันมากนะครับสำหรับเรื่องโปรโมชั่นนะครับหากใครอยากจะซื้อเนี่ยตอนนี้มีแคมเปญพิเศษจากทาง Xiaomi Thailand Store ครับตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ในช่วง 5-17 มิถุนายนปี 2568 คุณจะได้รับของแถมเป็น power bank จากแบรนด์ Xiaomi ครับ ชาร์จเร็วเต็มที่คือ 22.5 วัตต์ ซึ่ง power bank นี้นะครับมีความจุอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมซึ่งแบตเตอรี่ของตัวแท็บเล็ตเองก็ต้อง 9,000 มิลลิแอมบวกกับ power bank 10,000 มิลลิแอมคุณใช้วันเดียวไม่หมดอ่ะผมบอกเลยนะครับ คิดไม่ออกจริงๆว่าจะใช้ให้หมดในวันเดียวอย่างไร ซึ่งของแถมที่ผมบอกโปรโมชั่นไปเนี่ยแถมฟรีทุกออเดอร์นะครับ ตอนนี้ไม่ได้จำกัดเอาไว้นะครับว่าวันหนึ่งจะแถมกี่เครื่อง วันหนึ่งจะแถมกี่ออเดอร์ไม่เกี่ยวเลยครับ คุณจะซื้อ 3 เครื่อง แยกออกมาเป็นทีละออเดอร์ก็ของแถม 3 ชุดนะครับ ตามนี้เลยแล้วกัน เอาเป็นว่าส่งท้ายคลิปนี้นะครับผมขอสรุปอีกสักครั้งแล้วกันด้วย 4 จุดเด่นของ Redmi Pad 2 นะครับ เป็นแท็บเล็ตที่คุ้มราคาที่สุดในตอนนี้ เพราะว่า 1 คือจอใหญ่ ภาพคมชัดเสียงกระหึ่มรอบทิศทาง 2 แบตเตอรี่อึดครับ 9,000 มิลลิแอมแถม power bank อีก 10,000 มิลลิแอมใช้ยาวๆ นานๆ ชาร์จทีหนึ่ง 3 ครับ ลื่นไหลทุกการใช้งานด้วยชิปเซ็ตเร็วแรงเหมือนที่อยู่ในมือถือ 4 โปรโมชั่นซื้อตอนนี้มีของแถมที่โคตรจะคุ้มสุดๆ เพราะฉะนั้นครับฟังมาทั้งหมดนี้กี่นาทีไม่รู้แหละ อย่ารอช้าครับ สัมผัสประสบการณ์แท็บเล็ตครบเครื่องที่คุ้มค่า คุ้มเกินราคาได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางที่ผมได้ทำการแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือแม้แต่ตะกร้าที่อยู่ซ้ายล่างของคลิปนี้ เอาว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ครับ ใครที่ดูแล้วสงสัยส่วนไหนอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ถามได้ในช่องคอมเมนต์ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณท่านที่ดูคลิปนี้จนจบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีแท็บเล็ตที่น่าสนใจอีกไปแล้วครับ สวัสดีครับ